ดีทุกอย่างแต่ทำไมเขาถึงไม่เลือกเรา
สนับสนุนโดย Passion Plus เพิ่ม Passion ให้ชีวิตคู่
เรื่องนี้จะมีอยู่สองอย่างนะครับข้อแรกคือเลยคืออะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดอ่ะพูดแบบกำปั้นทุบดินเลยเพราะว่าอะไรคนเราให้ค่าของความดีต่างกันคนบางคนปรึกษาเข้ามาในทาง club gig อะหนูทั้งรักนะคะหนูทั้งซื่อสัตย์นะคะหนูหวังดีกับเขาเขาไปกินเหล้าหนูก็เตือนเขาเขาจะสูบบุหรี่หนูก็ไปเตือนเขาเขาไปกับพงกับเพื่อนหนูก็ไปเตือนเขาเขาไม่ได้ให้ค่าของสิ่งนี้พอเขาบอกว่าก็ฉันอยากจะไปสนุกกับเพื่อนกับฝูงนะครับแล้วมาห้ามเขาคุณบอกอุ้ยหวังดีแต่สุขภาพความหวังดีที่คนไม่ต้องการเนี่ยภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าสอเสือดังนั้นเวลาจะไปดีกับใครอ่ะมันต้องดูด้วยว่าเขาเห็นค่ากับสิ่งที่คุณคิดว่าดีหรือเปล่าไม่ใช่คิดเอาเองมโนเอาเองว่าดีคุณไปเจอโจรเข้าโจรเนี่ยนะถ้าปล้นกับมันมันก็บอกดีถ้ามันเข้าปล้นแล้วมันคุณดูต้นทางให้มันมันก็บอกว่าดีเห็นไหม mindset คนดังนั้นอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าดีแล้วคุณให้คนไปแล้วเขาไม่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีแสดงว่าคุณกับเขา mindset เข้ากันไม่ได้ศีลไม่เสมอกันดังนั้นบางทีดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าบางทีสิ่งที่เราใส่เข้าไปว่าความหวังดีอะไรทุกอย่างนั้นแล้วเขาไม่เห็นค่าแสดงว่าเขาไม่ใช่คนแบบนี้เขาไม่ต้องการสิ่งนี้ก็ต้องไปดูว่าเขาให้ค่ากับอะไรที่เขาคิดว่าดีอันนี้คือเรื่องแรกนะไม่งั้นบางทีคนเราจะคิดว่าโอ้ดีดีไปดีไปเลยเดี๋ยวสุดท้ายมันได้ทุกอย่างดีกลับมาเองไม่ใช่คนเราถ้าเกิดมันไม่ให้ค่าในสิ่งนี้มันไม่มองเห็นว่ามันดีเขาก็ว่าคุณไม่ดีข้อที่สองครับค่าของสิ่งใดอยู่ที่ความยากง่ายของการได้สิ่งนั้นมาบางทีสิ่งนั้นดีก็จริงนะแต่ได้มาโดยเขาเรียกว่าถูกยัดเยียดเลยเนี่ยเราก็มองไม่เห็นค่านะยกตัวอย่างเช่นความรักเนี่ยโอ้ชัดเจนที่สุดคุณอาจจะแบบดีโปรไฟล์ดีหน้าตาดีด้วยอะไรทุกอย่างดีด้วยแต่พอไปถึงปุ๊บจีบกันดินเนอร์มื้อเดียวโทรไล่จิกเขายิกยิกยิกตกลงเราเป็นอะไรกันเมื่อไหร่เป็นแฟนกันมาคุยกันให้รู้เรื่องอะไรแบบนี้ทั้งที่คุณดีนะแต่เขามองว่าอะไรรู้ไหมยัดเยียดหิวโหยนะฮะความรักเร่งเกินไปต้องมีอะไรแอบซ่อนอยู่แน่ๆเลยนะฮะหรือไม่เขาก็บอกว่าสงสัยจะเพี้ยนเพิ่งเจอกันทีสองทีอยู่ดีมาเอาแบบเอาชีวิตมาเล่าให้ฟังหมดทุกอย่างแล้วก็เอาไงตกลงจะเป็นอะไรกันนะฮะบางทีความดีมันก็เลยไม่มีค่าเพราะว่าทำตัวไม่มีค่ามันต้องทำให้เกิดความเขาเรียกโฮปบวกเดามีความหวังนะครับแล้วก็บวกเดาคือความลังเลความสงสัยว่าจะได้หรือไม่ได้สิ่งนี้แหละจะทำให้คนตื่นเต้นสิ่งนี้จะทำให้คนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้มีค่าเพราะมันออกแรงไงกว่าจะได้สิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาดังนั้นนะฮะสำหรับเรื่องความรักแล้วเนี่ยบางทีนะดีอย่างเดียวเข้าไปแต่ว่าเพลนสุดๆไม่มีอะไรให้เขาลุ้นไม่มีอะไรให้เขาเดาไม่มีอะไรให้เขาตามแต่ไม่วิ่งไล่ตามตื้อไล่บี้เขาอะไรทุกอย่างเขาก็มองว่าไม่เห็นค่าเขาก็มองว่ามันไม่ดีแล้วเขาก็คิดว่าเป็นอย่างนี้กับทุกคนนั่นแหละเขาไม่ใช่คนแรกที่เป็นด้วยแล้วมันจะดีได้ยังไงถูกไหมฮะแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากให้คนเห็นค่าคุณจะทำอย่างไรดีสำหรับในเรื่องความรักสำหรับ Club Gig ครับ First Class Course ของผมเองมันจะเปลี่ยน mindset คุณอืมอย่างแรกทำให้คนที่คุณเข้าไปหาและถ้าคุณทำตามคอร์สนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดการคุย mindset ในการคิดเจรจากับเขาวิธีการทำตัวอะไรยังไงทุกทั้งหลายทั้งปวงนะครับเขาจะรู้สึกว่าคุณดูแพง classy ดูดีคนที่แตกต่างจากคนอื่นโดยสิ้นเชิง อยากจะค้นหาคุณเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะสอนคุณเรื่อง deep attraction ด้วยนะครับหรือว่าการพูดคุยและใช้ชีวิตอย่างไรให้เขาเรียกว่าเชื่อมลึกเชื่อมลึกกับอีกอีกคนคนหนึ่งรวมไปถึงเขาเรียกว่า ทรี ดี dimension นะครับหรือว่าสามมิตินะฮะมิติของการใช้ชีวิตคู่อย่างไรให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีสีสันน่าค้นหาสนุกสนานแต่บางทีก็แบบ น่ารักคิ้วโอ้มีครบองค์อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ First class จะบอกไว้สนใจไหมถ้าสนใจทักเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าแค่ความดีอย่างเดียวอ่ะมันเบเบแต่ถ้าผสมสิ่งนี้เข้าไปล่ะ คนวิ่งไล่ตามคุณไม่หยุดเลย